สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ ใครอะ คิมบอม
นั่งถ่ายวิดีโอมันเหรอ
อือฮึ เอาไปลง YouTube
คิมบอม คิมเบอร์รี่ หนูชื่อคิมเบอร์รี่เหรอลูกหลา
คิมบอม
แม่ไม่เลี้ยงหนูนะ หนูมาทำไมเนี่ยอันนี้
ไปไหนแล้ว
นั่นขู่ใครขู่ใครอยู่
ขูดสนิมอยู่
สนิมผู้ไหนสนิม พี่สนิมเขาอยู่เฉยๆ
ภาคสนิมสิ
อะไรครับ
นี่คือสนิมนะคะ
มองทำไมครับ ผมนอนเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับน้องเลยครับ น้องมาหาผมเองนะครับ ไอแมวเด็ก <laughs> ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแมวเด็กอีกห้าตัวครับ
น่ารักไม่ด้วย เฮ้ย
ทำอะไรอยู่อะ นอน
นอน โอ้ย นอน โอ้ย
เอ๊ะ ถ่ายถ่ายรูปน้องมิวด้วยไหม เอ๊ะ
โอ้
โทรศัพท์พ่อเอสนะครับ แมวกัดโทรศัพท์พ่อเอสครับ
ไม่ได้ตา
เฮ้ย มันถูกมันเล่นได้ที่ไหนล่ะ คิมเบอร์รี่
คิมเบอรี่ คิมเบอรี่
พอแล้วไม่ถ่ายแล้ว
นู่น เออสนิมตามไป
มันอยากเล่น